สวัสดีครับ มื้อนี้ผู้เฒ่าผู้ไทยสิชวนท่านไปเที่ยวเมืองลาว แขวงสะหวันนะเขต เป้าหมายคือพบปะชาวผู้ไทยเมืองวังอ่างคำไปเที่ยวนำกันครับ คณะของเฮาผ่านพิธีการด่านตม.มุกดาหาร ฝั่งไทยไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนด่านลาวเสียค่าธรรมเนียมทั้งคนทั้งรถ และก็เดินทางตามถนนหมายเลข 9 ซึ่งเป็นถนนจากสะหวันนะเขต มุ่งสู่ด่านลาวบาวประเทศเวียดนาม เป้าหมายการเดินทางมื้อนี้ก็คือเฮาสิเดินทางจากสะหวันนะเขต ไปฮอดบ้านนาโบเมืองเซปูนระยะทาง 200 กิโล เลี้ยวซ้ายไปทางวิระบุรี 42 กิโล แล้วก็เดินทางต่อไปยังเมืองวังอีก 31 กิโล รวมมื้อนี้เฮาสิเดินทางอยู่ระยะทาง 273 กิโลเมตร แล่นรถมาได้ 32 กิโลเมตรถึงเมืองเซโน ก็เฮาไปแลกเงินกีบกับธนาคารพัฒนาลาว อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน 643 กีบต่อ 1 บาทไทย
หน่วยเนคายเนเลอร์นี้
ฮะ
คายเนเลอร์หน่วยเท่าเลอ
หน่วยจักบาท
อันนี้60 70
60,000
แม่นเลย
60,000ขนาดนี้ละ70
ผู้เองบ่หรือว่าเอามา ซื้อ
ซื้อเขามา ก็ธรรมชาติเขาปลูกปลอดสารเคมี
โอ้
ก็ปลูกแต่เดือนวางเดือน10นี่ อันช่วงนี้เลยเขาใส่ยา
เอาหน่วยหนึ่งพิพัฒน์เขาได้เงินมาก่อน
ท่านดูสิครับ ท่านดูสิครับว่าใหญ่ขนาดไหนครับ
60,000
60,000
ขอสิพากันไปเที่ยวเมืองอันนั้น เมืองวังไกลบ่จะไปหาผู้ไทยเมืองวัง
วางครับนี่บ่
เออวังอาคำนี่
ได้ปวดไปเลยเนาะ
เออ
ไปไปเด้อ ลอยฟ้าผู้ใดลอยฟ้าลัก
ว่าสิไปเบิ่งผู้ไทยเมืองวังซั่นเนาะ
มันจะคือกันกับทางบ้านพุ่นบ่
เออเพราะว่าแต่ก่อนก็ไทยกวาดไป
แม่น
หลายหลายอยู่สกลน่ะหลาย
สกลนครแม่นหลาย
อืม ทั้ง
ลูกหลานก็ยังมีอยู่คนอยู่คนผู้ดีก็ยังมีอยู่คนสองสามครอบครัว
เออ
เที่ยวไปเที่ยวมาเลยนะ
รถโดยสารสะหวันนะเขตเว
เวเหรอครับเว
เวแล้ว
โอ้ต้อง
เวดานัง
มีหอหีบนำหน้าเนาะ
เอาไปเลยเห็นได้หมดแหละ
ตัวนี้
แต่เอากับ
ภาษา
สมัยเฮายังน้อยกับป11 โมงเด็กน้อยกำลังเลิกเรียน ร้านจำหน่ายซิม มีหัวชาร์จบ่
เสียบรถ ผมเข้าไปเลยเนาะ
จักร้อย
เอาพกไว้คนนั้นตลอดว่าทัน
ทีมลาว
80,000 พันละ
80,000บ่
เอารุ่นไหนมันยังคัก
เอาว่า
ครับ 31 3.1A อันนี้ก็
ตู้คอนเทนเนอร์ ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่เมืองพินเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้เมืองพินเดี๋ยวนี้
163 กิโล
เมืองพินเมืองนองเมืองพ่องเมืองผานแยกออกมาจากเมืองวัง ดูจะเมืองวังหรือเมืองมาทางเมือง เมืองไทย
ห่างจากเมืองสวรรค์163 กิโล
เมืองพินก็จะมองเห็นภูเขาเลยพี่น้องเลย แต่ก่อนไม่มีภูเขาเลยนะครับออกจากสะหวันนะเขตมา
200 กิโลเมตรจากสะหวันนะเขตถึงสามแยกบ้านนาโบ ทางขวาไปเซโปนเลี้ยวซ้ายไปวิระบุรี 42 กิโลเมตร เป็นถนนลูกรังผสมหินเกล็ดและก็มีถนนคอนกรีตเป็นช่วงๆภายในหมู่บ้านบางแห่ง รถบรรทุกที่เห็นคือเป็นรถบรรทุกผลิตผลทางการเกษตรนะคือมันสำปะหลัง บ้านนี้กำลังตะแขมไว้เอ็ดไม้ฟอยเต็มเดินเฮินคู่เฮิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาพอได้ผ่านสะพานไหนมัน
สะพาน
โอ้เสียมีธรรมดาทุกบริษัทเป็นว่าเขตดีเลย ที่โชคดีมีคนมาแจกกระเป๋า
มาเลยก่อน
ครับกระเป๋าสวยมาก
ถือความเขาแหละ มาเอา
โทษครับ
รถมันเนี่ย รถกำลังจะมาผิด พ่วงมันรถเลย
พ่วงมันบอก
แต่อีดังน้อยๆนี่ผมเมื่อเลยเข้ามาแจกดีได้ กักเบิดกระเป๋า
ส่วนรถบรรทุกที่มีภาชนะบรรจุรูปร่างกลมคล้ายรถขนน้ำมันเฮาเจอว่าเป็นรถบรรทุกสินแร่ที่ขุดจากเมืองทองคำเมืองเซโปนซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองวีระบุรี ที่อยู่ข้างหน้า อีก 12 กิโลเมตรก่อนถึงวีระบุรีเป็นถนนลาดยาง แต่โบราณมาพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ของเมืองวัง มีแหล่งแร่ทองคำจึงตั้งชื่อว่าเมืองวังอ่างคำ ต่อมาความเจริญรุ่งเรืองมาถึงได้ตั้งเมืองเหมือชื่อว่าเมืองวีระบุรี เป็นเขตปกครองเมือง
โจ้เอาอันนี้แล้ว
เมืองวังจะเป็นเมืองโบราณที่อยู่ในพื้นที่ของเมืองวีระบุรี ส่วนคำว่าอ่างคำหรือว่าเมืองทองคำมีชื่อว่าเมืองทองคำเซโปน สองข้างทางเลี้ยวลงไปเห็นเมืองทองคำ
สั้น
ที่ขุดเป็นแอ่งกว้างแล้วก็ลึก ตั้งเจอว่ากลับมาสิจอดรถลงถ่ายภาพ แต่เสียดายค่ำมืดเสียก่อนเลยไม่ได้ถ่ายรูปมาให้เพิ่ง ผู้เฒ่าผู้ไทยได้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ฮู้ว่าทองคำจากเมืองแห่งนี้ถือส่งออกไปแล้วมากกว่า 1.2 ล้านออน แล้วก็แลเงินอีกกว่า 1 ล้านตัน สร้างรายได้แก่รัฐบาลลาว หลายกว่า 1.5 พันล้านดอลลาร์ ประชาชนเราได้ประโยชน์จากเมืองแห่งนี้ 40,000 คน 4 ปีมานี้การขุดทองคำที่เมืองเซโปนกับค้นพบสิ่งที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ที่มีอาจประเมินคุณค่าออกมาเป็นตัวเลขได้เป็นต้นว่า วัตถุโบราณเครื่องใช้ไม้สองของชุมชนคนโบราณ อายุหลายกว่า 3,000 ปี ฮู้ว่ามีการขุดแร่ทองคำขึ้นมาใช้มีน้อยกว่า 1,300 ปีมาแล้ว แล้วก็ในเขตเมืองวีระบุรีมีหลุมทองคำที่ขุดมาแล้ว แต่โบราณมีน้อยกว่า100 หลุม ปัจจุบันเมืองทองเซโปนแห่งนี้เป็นเมืองทองใต้ดิน ขุดเจาะไปตามสายแร่ดำเนินการโดยบริษัท ล้านช้างมิเนอรัลซึ่งมีรัฐบาลลาวถือหุ้นอยู่กับบริษัทชีเฟิงของจีน
มีบ้านคนอยู่มากมาย กอง วีระบุรีก็มี
แวะทำธุระส่วนตัวที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็เดินทางต่อไปเมืองวัง ระยะทาง 31 กิโลเมตร สภาพถนนหนทางก็ยังเป็นถนนลูกรัง มีหลุมมีบ่อ แล้วก็มีฝุ่นตลบยามรถแซงหรือสวนกัน
รถไทยเลยบ่เนาะ
รถบรรทุกมันสำปะหลัง
บ่ปิกอัพหรือรถไทยได้นี่สะหวันนะเขตบ่
วันเคสไอ้สีเหลือง
ในที่สุดเฮาก็มาถึงเมืองวัง แวะพักรถแล้วก็คุยสอบถามข้อมูลกับแม่ค้าอยู่บ้านแก้ววิไล
เอามาอีหลี
ไทยสด
เอาถาม
งามเนาะสัตว์
มาแต่เมืองสกล
มาจากประเทศไทยมาจากเมืองสกลนคร
โอ้ ผู้ไทยบ่เจ้า
บ้านพี่เลยนี่กระโตเมืองบ่เมืองบ่
บ้านแก้ววิไล
บ้านแก้ววิไล เมืองว่างแต่เก่า
เมืองว่าง
เมืองว่างแต่เก่า เอาวีระอยู่แต่พุ่น
โดย ขึ้นกับเมืองวีระ
ขึ้นกับเมืองวีระเอาเมืองว่างมันไปหมดเลยซะ
เมืองว่างเขาเว้าจะซื้อเมืองว่างอ่างคำ
เอาอ่างค่ำดิอยู่แต่เมืองวีระ
เมืองวีระ
ก็วันเฮากลายมานะ
เขาคุดอยู่หันบ่
แมน แต่คนขับบ่คำสิ
เอาคนพอบ่อทองแดงบ่
บ่คำสิโพน
บ่อคำเสโปน อันนี้ได้บ่คือมีเว้า
นี่ขายยังไงนี่
อันนี้แม่นบริษัทขนส่ง
เอาไปซื้อบ่ดู
บริษัทขนส่ง
ซื้อน้ำกินบ่ดู
พระบ่อนั่นเมื่อบ้านแต่สัตว์ มีกล่องอยู่บ่
แต่เลิกเพื่อขาย
เด้คนนี้แล้ว
ไปพิพัฒน์ไป
ขายยัง
ไปซื้อแนวน้ำเย็นๆแล้วมากิน
อุ้ย
มาพ่อพี่น้องเมืองวังนะครับ เมืองวัง
พระเจ้าสิไปทางยานางลาว
แล้ววันนี้ถามต่อมาเนี่ยเยอะเมื่อพี่ละเกาะ
เซโป
เซโปหรือเซโน
เซโนเซโน
จากเมืองเซโน
เออ
ให้เจ้ามาทางเลิศอ่ะ
มาทางเซมาทาง
มาเซโปน
มันไกล
เขาว่าวันหลัก
เมื่อทางเล็กซิ ทางเล็กซิมันยากไหม
ทางเนี้ยคือนี่บ่คือมานี่
คือให้เจ้ามาทางวิลา
แม่นี่บ่
จากลักบัดนี้
ทางไรไกลสะดวก
มันก็ร้อยป่ายกูแหละมาทางเล็กเก้ามันก็200ป่าย
แม่น
เมื่อทางเล็กซินั่นร้อยไปละ
ร้อยละร้อยปลาย
120 120แล้วห้องเมืองสวรรค์เลย
เคิร์กต่อเคิร์กบ่
โอ้เคิร์กต่อเคิร์กแล้ว
แต่ทางมันยาก
ไปทางทางลาวนะไปเส้นนี้เลยไปตามทางยางนี้เลย
ศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่
แม่คนไปหลาย ค่อยก็มามื้อนี้หาก็มาค่อยไป
เอาคือบ่ซื้อกาแฟมาให้ล่ะ
มีกาแฟบ่
มีกาแฟอยู่บ่
มาเปิดพร้อม มีมืออันเดียว
อยู่ว่ามีหรือว่าใด
มีได้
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 เขาว่ามีได้
มีได้หรือคือบ่มี
ก็คือแต่เฮาแล้ว
คือกันนั่นแหละ
คันมีแล้วล่ะแล้ว
มีเด้อ นี่มี เมืองวังเลยมีแต่ผู้ไทยมาหลาย
เอาพี่น้องกันมาเจอพี่น้องผู้ไทยนำกันแล้ว
ผู้ไทยสดๆมาฮอดบ่
พระธาตุนางลาวน่ะเป็นวัดบ่
แม่
มียาคู่อยู่บ่
ลาวมี พระเจ้าองค์แสน พอธาตุนางลาวแล้วก็ไปพระเจ้าองค์แสน
คือกัน
อย่างนี้หมดเลย
คือกันอยู่บ่
ประมาณ2 ลัก จากทางลาวไปหาพระเจ้าองค์แสน ประมาณ2-3 ลักนี่แหละ
ต้นตระกูลมาแต่เลย ต้นตระกูลพี่น้อง ผู้ข้าวผู้แก่เพิ่นมาแต่เลย บ่ได้อยู่ตะบ้านนี้เลย
ค่อยนา อยู่นายม บ้านนายม ย้ายออกมาแล้วก็มาอยู่บ้านแก้ววิไลนี้
บ้านแก้ววิไล อันนี้แหละ
ไปที่เจ้ากับเจ้าก็ฮอดนายมก่อน
เป็นกลางเมืองบ่เนี่ยฮะ
แม่
เป็นกลางเมืองกลางเมืองแต่เก่าแล้วเมืองวังมาแล้วละพ่อเขามาตั้ง เมืองเมือแล้วไปขึ้นอยู่เมืองวีระบุรี ตามการปกครองขึ้นเมืองวีระ ถูกค่อยละแต่เก่าโบราณเพิ่นละว่าไทยกวาดมือแต่พี่ แล้วพาเดี๋ยวมาเบิ่ง
เจ้าก็เคยมาบ่
พากันมาเธอแรก
ครั้งแรกนี่เนาะ
มาบูรพา มาเมืองบูรพาเมืองมหาไชยมานำเมืองพี่น้อง วันนี้เรามาเมืองวังพี่บัดนี้ ได้ไปทำงานเมืองไทยหลายอยู่บ่
ผู้หลายเสียงเฮาหลาย ไปเมืองไทยนะ
ไปแต่ได้ดิบได้ดีส่งเงินส่งคำมา
ถ้าบ่แม่นมันใกล้กับเวียดกว่าบ่อยู่พี่
เวียดนาม
อ่า
ก็เมืองเซโปน
เซโปในแดนเนาะชายแดนนั่นบ่ ชายแดนเวียด
มีบอกคนรับไปทำงานเวียด
จากเซโปนไปกับไก่เด้อ ลาวา
เคยไป
อันนี้เพิ่นเป็นผู้ไทยแท้ๆเพิ่นว่า
คือจัง
ไปสัมภาษณ์น้ำผู้ไทย
ผู้ไทยแท้ๆ
อ๋อเจ้าละมีมันผู้ไทยแท้ ผู้ไทยแท้น่ะมาแต่เมืองมันนายม ก็มาขึ้นนั่งเศร้าคนได้ ย้ำออกไป ย้ำออกไป นั่งรถมืดมือ มืดมืดเจ็บคน
แม่สิมาแม่
มีบ่อนเที่ยวแต่เลือดเด้เอาเมืองนี่ ว่าบ่รู้ บ่อนไปเที่ยวนี่เมืองวังนี่ มีจังมอง
ปักเซ่ทางไหนใช่
พระเจ้าองค์แสนนะ
กับพระธาตุนางลาวบ่อนอื่นเด้ บ่อนท่องเที่ยวตามธรรมชาติได้มีอยู่บ่
ฝ่ายนาเตอร์
ฝ่ายนาเตอร์ไกลบ่
ก็มีไกลจะไปฮอดพระเจ้าองค์แสนก็ นำทางไปเรื่อยๆก็
จากพระธาตุองค์แสนไปมาจากหลัก
เข้าวีระเซโป
ไม่ฮอดละ
มีหอดหลัก มันเป็นฝายบ่เป็นฝาย
เป็นผายแบบเคยแบบท่องเที่ยวนี่ละ
เขาจะไปปากเซ่มื้ออื่น แล้วก็ ไปเซโนเนาะสะดวก
เมื่อแรกไปนอนเซโน่บ่
โอ้ออกไปเซโนก็100 กว่าโล มันก็ดีเป็นนอน
เจ้าสีมือทางนั้นกะ ออกทางยานางลาวกะลัดทางยันนาเตอร์ห้วยผายทางนี้ลาว ออกมาโน่นเลย
พูดเลย
เมื่อมันพูดแล้วไม่ได้กลับมาพี่
เมื่อไหร่
เอาเจ้าสิเมื่อ
เมื่อไหร่
ทางวิระอีก
กลับเมื่อวีระบ่ สะดวกกว่าแม่นบ่ ทางดีทางที่ทางยากเลย แม่นอยู่ไกล
ไกลก็ยามันไกลแล้วมันสะดวก
เออไกลไกลก็สะดวกกว่าทางเข้ามาเนี่ย
แต่ว่าเฮาลงจากรถไปทางนี้น่ะสิไกลกว่ามาทางนี้แม่นบ่
ที่พี่บ่ลงพี่
เออลัดพุ่นเลย
เอาไปนอน
ทางมันก็สำบายกว่า
เชโปนเนี่ยดีกว่า เอาตรงแรกไปนอนเชโปน แม่นบ่ล่ะ มื่นเท่าก็ออก
มื่นจะกำมือ นี่สิไปอยู่บ่
คือไปทางเมืองนองจ้ะ
เมืองนอกเอาไปเมืองไหนล่ะ ก็ว่าไปทางเมืองนองไปทาง เมืองสารวัน
โอ้ถ้าเจ้าจะลัดไปแถว
แขวงสารวัน
ทางหยะมาหยะเพราะว่า
เนี้ยแบบไหนล่ะ <laughs> ฮะตามน้องเขามึงดู ฮะ เห็นนะครับ เคยไปอยู่บ่ จากเซปูนมา บ่เคย
ออนอบ้านเลยนะ
อ๋อติ
คนไม่เคยไปพี่
ไปถามไปจะรู้อะไรดี
ย่านทางหยะเนาะต้องได้ถามหลายคน
สะดวกสุดคือกลับ
คนเคยไป
กลับไปวีระเนาะไปนอนเซปูน ทางดีกว่ามาเมื่อกี้นี่คือ
ไปบอกร้านค้าเขาว่า
ทางมัน
อย่าหาเลย
ท่านผอ
ครับ
น่าจะได้แห้งเลยนะ คือมีกับ มีได้กาแฟเนาะ
แม่นมองมาเลยแถวนี้ครับ
นี่ครับมีกินกาแฟอันนี้ร้าน ร้านพี่เลอนี่ฮะ ซื้อร้านพี่เลอ
เอาสายตรง
ไม่ได้ซื้อฮะ
ไม่ได้ซื้อ
ฮาร์ดบ่
แม่ค้าได้ซื้อแม่ค้าได้ซื้อพี่เลอสะ
ซื้อสุริยา
สุริยานามสกุลเด้
นามสกุลสุดแสงตา
สุดแสงตาป้าที่ คือสิไก่แท้
ไก่
ไก่ได้สุดแสงตา
เกิดอยู่บ้านนี้บ่
แม่นแหละก็อยู่บ้านนายม
เกิดอยู่บ้านนี้
บ้านนายม
เอ๊ะบ้าน
ขายเครื่องอยู่พี่
บ้านอันนี้บ่ที่เขาเฮ็ดคลิปหลายๆบ้านนายนบ้านอันนี้บ่
อันง่ายๆนะ
พวกที่เขาเฮ็ดคลิปเข้าป่าเข้าดงอะนะ
เมืองลาวเมือง
เขาเบาพี่สั่ง
เมืองวีระบุรี
บ้านนายม
บ้านนายมเมืองวีระบุรีบ่
มีมันเจอ
บ้านนายมเนี่ยมันเป็นบ้านใหญ่ มันเป็นบ้านตะกี้ตะเก้า
บ้าน
เขาสิเฮ็ดแต่คลิปเข้าป่า
บ้าน
หาล่าสัตว์ล่าอย่างไรนะ
บ้านอันนี้แบบมันเป็นบ้านย่องไงออกมา มันบ้านอันใหม่เด้บ้านนายมมันเป็นบ้านตะกี้ตะเก้า
เออบ้านโบราณ
เครื่องดื่มที่
บ้านอันนี้เป็นบ้านเขาตั้งใหม่
อันนี้ได้
มีบอกผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยไปคุยแล้วผู้จักประวัติโบราณโบราณ
เอาวะ
ก็มี
เอาวะมีเปาหวานนะ ซาลาเปาหวานกับซาลาเปา
แต่มันม่วงป่ะเนี่ย
มันมาจากไอ้ของประเทศไทยนั่นเหรอ
เกลือแร่นะครับ สปอนเซอร์ สักกีบ
เอาภาษาจะรู้จักว่า
14,000
14,000
อันนี้เดี๋ยวจะเรือ
14,000
10,000
10,000
14,000 จ่ายยังเมื่อกี้เพิ่นเอายังไป
10,000 10,000 กับ
เซอร์เท่าไหร่
10,000 กับ16 บาท
10,000จ่ายไปเป็น10,000จ่ายยัง
ยัง
10,000 กับ10,000แล้ว
10,000 กับ10,000 10,000 ก็
10,000ก็พอดีเป็น85,000แล้ว
16 บาท
เอาไง ให้กับเคลียร์รถ5บาท85,000ล่ะ นี่เงินทอนนี่จากนะ
กวงเราก็ได้เราไม่ยักตี
อันนี้หัน อันนี้มาเอาอยู่ก็เรียกว่าเป็นของเจ้า
เมื่อในกระเป๋าที่แสดงว่าเมื่อเป็นเงิน6,000
ปีนึง3 ล้าน
ยังไม่ได้กินข้าวแรง
แก๊กไปนี่ล่ะ
แล้ววันนี้เอ๋ ไอ้เมื่อ
เพราะเวลาเจ้าของเฮ็ดคลิปก็สิได้นะพ่อมานะ
บ้านนายอเขาอยู่บ้านนายออะไรนี่
บ้านนายง
บ้านนายกหรือบ้านนายอ แล้วลูกสาว คุณพ่อไปไหน
สิไปหาเพื่อผู้เฒ่า
เอามันไปหลายแถวเฮากันหลายไปอันนี้ทำงานอยู่กรุงเทพนะ
ส่วนมากเขากรุงเทพสมุทรปราการชลบุรีแถวนั้นแหละเนาะ
ชิมได้อยู่นี่
เออซิม เขาอยู่เขาไปทำงานแบบโซนไม้อันนี้
เออ
เขาไปอยู่โซนนะ
เฮ็ดงานสวนดอกไม้
แม่แล้วก็มี งานเข้าหนองป่าหลายอยู่ให้เจ้ามานะมามือเดียวนี่
มาเมื่อเช้าเนี่ย
มาเมื่อเช้าคือ
ออกมา6 โมงโอ้ยเรียบร้อยเนาะ
ไปเจอท้องกัน
เบิ่งจะไปนอนปากเซสัก2 คืน ไปหาแอวสาวลาวไต
ระวังคำพูด
แล้วข้ามไปเรื่อยแล้ว
ไปข้ามไป
มุกดาหารไปเยอะบอก
ไป
ที่นั่นละบ้านเฮาก็ได้
ไปแล้วก็มีจักเตอร์จักเหนือเลยนะ
แม่น
มีหูจัก
คือมาบ้านเจ้านะ ไปกับลงที่
มีจักเตอร์จักเหนือคือกัน
สี่คันเลยบ้านคอยพัดรถไปพร้อมเดียว
สี่เลนเลยบ่
เออสี่เลนเลย ไปพัดงามไปฟ้านั้นพัด
ฉัน
ไปเบื้องซ้าย อยู่พี่พัดไปเบื้องขวา
แม่นคนละทาง
และนอนแยกทาง
ค่อยกับงงไงได้ค่อยมาบ้านเจ้าค่อยขับมาอยู่ฝั่งขวา โอ้ยว่า แต่บ่โป่งมาก็บ่เห็นบ่จักกันเนาะ
ไปไรบ้านที่ไรเมือง
เออ ทางพูดเดี๋ยวคือเราจะ
เฮ็ดเค็มถุงเท่าเลยเฮ็ดเค็ม
ไกลบ่จากนี้ไปอัตตปือ
10,000
10 อัน10,000 10,000 บาทครับ
10,000 กีบ
10,000 กีบครับ
มักแพงมักขายอยู่นี่วะ
17 บาท
เท่ากับ
17 บาทครับ
17 บาท
ใช่ครับ
บ้านเฮา10 บาท10 บาท
ธรรมดา
ว่าแม่เช้า
เออ10 บาท10 บาท
อันนี้เท่ากับ 1,000
แม่มันข้ามมาจากมุกดาหาร
2,000 นั่นก็เกือบคือ ครับ
โลหนึ่งบ่โลหนึ่งบ่2,000นะ
มากนึง
มากนึง
สบายสบาย
ปลูกเองหรือว่าซื้อมา
ซื้อแต่สวรรค์ ซื้ออยู่สวรรค์มดเคิงนี่นะ
เออ เขาว่าย้ำมันข้ามมาแต่มุกดาหารมื้อนี้
แต่แล้วมันเขาก็ซื้อมาแต่สวรรค์
มันก็มาแต่
เอาลืมเอ็เริ่มไปตลาดฮะ
คือมีปุ๊อ๋อเดี๋ยวมีน้ำบอกครับ น้ำมันมีสมบูรณ์บ่
ฮะมันละไกลเทศวรรค์นี่เลยไป
ไปเล่นรถดิ
โอ้แล่นรถโดยสารพร้อมโอ้
เจ้าของรถโดยสาร
ไปเส้นเลยสลบมือวีระนี่แหละ
รถโดยสารอยู่บ้าน
บ้านนายมผม
บ้านนี้แหละอยู่เฮิรน
ผมว่าตัวนี้น่าจะมาจากนครพนม
ว่า ปลาดุกเล้งบ่
ปลาดุก วุย ปลานิล
โลตัวเลือกปลาดุกนี้
โล50
50,000ปลานิล
60
60ปลาดุก50,000ปลานิล60,000
ดูรถดูรถดู
รถแม่กาต้น
เล็กเลยเดียว ตีเทิร์นมาพี่
เอาโซนไปดิน
ไปกับไปต้องได้ไปมื้อนี้ไปถ้าไปเมืองไทยกับไปจะ2 มื้อพอดี
ไปมื้อเดียวไปกลับรถแล้ว
ปลาตีมันสิทันได้เที่ยวบ่
เออพี่ไป เยี่ยมทุกผมเลย
เกิดท่านเนาะ300 ปี ผู้สาวผู้ไทยบ้านนายม เมืองวีระบุรี
มาได้จังหวัดแล้วมาฮอตเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อเช้านี่ครับ ข้ามมุกดาหารแล้วก็ขับรถมาเรื่อย
มาทั้งเลยคือไหว ไหวเนาะ
ๆมามุกดาหารมาใส่
เซโน
เซโนมาวีระ
เมืองพินวีระมาเนี่ย
ทางนั้นดีทางนั้นทางดี
รถมาตลอดเลย
โอ้ยก็จะนี่ล่ะจะนี่ไปหาวีระอันล่ะ โหความน้ำคิด
เอาไปฮอดท่านางลาวเลยว่า
ครับ
กำลังสิไปพูดละ
มาแล้วก็ต้องมาต้องไปกราบเพื่อนไปกราบเพื่อความสิริมงคล
ไปซะเอาลำลาคาจากเด้อพี่น้องผู้ไทยบ้าน
เห็นตามีแต่ผู้
บ้านนายม
พี่น้องผู้ไทยบ้านค่ะ
บ้านพี่เลิก
ขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย และจะเจอกันไหม
ไปเอาส่งมาร่ำรวยเด้อ
ไป
ไปไว้พระธาตุนางลาว
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อแข็งแรงแข็งแรงจบงามคือเก่ามากมีแต่ผมงามดีเจอ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจโดยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้ไม่พลาดชมคลิปมือของผู้เฒ่าผู้ไทยตอนต่อไปสิพาท่านไปชม การสนทนาปราศัยกับพี่น้องผู้ไทยบ้านนายมไหว้พระธาตุนางลาวและไหว้พระเจ้าองค์แสนอย่าลืมติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบเจอหลายๆสบายดีครับ